ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมกะสิมาวางแนวทางหลักร้อยนะครับเนาะ หลักร้อย ซึ่งงวดที่ผ่านมากะ เป็นเลขคี่เนาะครับเนาะ กะผมไปเน้นตัวเดียว ครับ ปรากฏว่ามันมาตัว ตัวนี้ครับผลออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ศูนย์ มาที่เลขเจ็ดนะครับ ครับผม ส่วนหลักสิบกะ ชนกันได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเนาะ ก็เน้นแปดกับศูนย์นะครับหลักสิบ ก็เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับเนาะ ตัวนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผมได้ ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สิบบนเน้นแปดกับศูนย์นะครับ อันนี้ตัวดับมัน ครับผม ก็สิเน้นครับเอาสองศูนย์นี่มาตัด ครับมันก็มีแปด
ยกเลิกเอสเอ็มเอส กดสอง
แปด กับศูนย์นะครับเนาะ ก็เลยเด่นแปดกับศูนย์ครับเอาสองสูตรนี้มาตัดอีกทีหนึ่ง อันนี้ ชนกัน หลายสูตรอยู่ครับ หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยเฮาก็ หลักหน่วยกะ สูตรนี่กะชนกัน อยู่ประมาณสามสูตรสี่สูตรครับผมยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งครับเนาะ ก็เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับหลักหน่วย ผลออกมันกะ เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ เข้ามาที่เลขศูนย์ หลักหน่วยนะครับเนาะ อันนี้ก็ รอติดตามนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมขอลงหลักร้อยก่อน ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ หลักร้อย ก็สิมีอยู่ สูตรหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งมันดับสิบสูตรอันนี้ผมก็ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งกันนะ สิบสูตร มันมันสิเหลือที่ว่าผม ว่าเหลือศูนย์สี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามัน เจ็ดอยู่นี่ บ่มีครับ ผมก็ผิดพลาดไปนะครับเนาะ ผิดพลาดไปฉะนั้นแล้วเจ็ดมันก็สิอยู่นี่เนาะครับ เพราะว่าเจ็ดมัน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 บ่ดับเนาะพี่น้อง นี่ กับมาเลขคี่กับมีเก้าร่องเจ็ดเท่านั้นครับ ผมลงไปแล้วผมยังอ่า นั่นเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งนะ มันมีเจ็ดนะครับเนาะ อ่าฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเอามาส้นกันให้เบิ่งครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ ข่าวๆเลยหลักร้อย ร้อยนะครับเนาะ ร้อย บน งวดวันที่ สิบหกนะครับเนาะสิบหก เดือนสองหกแปด ร้อยบน ร้อยชน ครับ ร้อยชน เดี๋ยวนะครับผมมึงก่อน มันสิเป็นเลข เลขคู่นะครับแต่ว่ามันชนกันที่ ครับ ได้ไหมได้ครับ ครับ รับพัสดุครับแป๊บหนึ่งห้องหันครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวเอาตัวเน้นไปเลยเนาะครับเนาะมันหาอัน อ่านั่นไม่ได้ มันจะมีเลขคี่นำอยู่แต่ว่า งวดนี้เป็นเลขคู่เนาะครับเนาะอ่า คู่ มันสิมีเอา ศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับเด้อ สี่ หก แปด หกแปด ตัวเน้นก็ แม่นตัวนี้ครับ สี่ ตัวนี้ร่อง ตัวนี้ร่อง ตัวนี้นี่ แต่ว่าก็เอาซ้ำกันกับว่าเป็นหยังครับอืม ก็สิว่า สี่มันเน้นนะครับเนาะ นี่ในสูตรดับ สิบสูตร มันได้สี่ห้าเจ็ด แปดนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้ว สี่ ครับ ร่อง ตัวกลางก็คือแปด ตัวท้ายก็คือสองนะครับเนาะ ว่าศูนย์มันดับ สองสูตรมันน่าสิเอาอยู่นะครับเนาะ ศูนย์หกดับสองสูตรน่าสิเอาอยู่เนาะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาก็ เจ็ด บ่มีครับผมลืมผม ผิดพลาดไปจั่งใดผมบ่ได้เขียน ปกติมันสิมีศูนย์สี่เก้าเจ็ด แล้วก็มาเลขคี่เนาะครับ งวดนี้มาเลขคู่ ครับ เลข เลขคี่ก็มีแค่นี้แหละครับมีห้ากับเจ็ดอีกคือเก่าอืม นี่ คู่นะครับ ครับ ฉะนั้นแล้วก็สี่เน้นสี่ ร่องตัวนี้ เน้น สี่ รอง แปด กับสอง ตัวนี้กลางตัวนี้สุดท้ายแล้วพี่น้อง ตัวนี้เน้น ครับ งวดที่แล้ว กันแม่นเน้นก็คือเน้นเก้าร่องเจ็ดเนาะพี่น้อง ร่องเจ็ด แต่ว่าผม นี่ใจเด็ดโพดครับพี่น้อง มันบ่เห็นอันสูตรดับตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยเห็นเก้าตัวเดียวก็เลยใจเด็ด กันเห็นกันเห็นเจ็ดอยู่นี่ เออก็สิได้พ่อ เห็นเจ็ดอยู่หม้องนี้ก็สิได้พ่อลองเจ็ดนะครับเนาะ เพราะว่ามัน หนึ่งก็ดับนะครับหนึ่งดับสองสูตรก็ดับ แล้วก็สามก็ สามก็ดับอยู่ ห้าก็ดับสองสูตรดับ ดับแท้ ฉะนั้นแล้วมันก็มีเก้ากับเจ็ด กับล่องไปอีกคันเป็นสามตัวก็เป็นเลขสาม ตอนนั้น แล้วงวดนี้ สี่บ่มีครับ แล้วก็ สองอ่าผมลืมเขียนสองอีกเลยนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันมีสองอยู่ ไปเบิ่งคลิป บ่จบก็บ่เข้าใจแล้วครับเนาะ ที่มีสองนี่เนาะเพราะว่าสองนี่นี่บ่มี นี่มันลืมเสียแล้วพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว มันก็มีสี่มีแปดมีสองนะพี่น้อง คันมันมาเลขคี่ก็คือมาหากับเจ็ดอ่ะ ครับ ห้ากับเจ็ด พี่น้องที่บ่ติดดับ ฉะนั้นแล้วก็สี่ สี่นี่ อ่าเน้นนะครับ คันมันมาขี่ก็คันสูตรดับคี่คู่คี่หลุดก็คือมาหากับเจ็ดนะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิหลุดไป ฉะนั้นแล้วก็ มีสี่มีห้ามีเจ็ด มีแปดมีสองร่อง แต่ว่าเดี๋ยวผมสิเน้นให้อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเน้นให้อีกเทื่อนึง ครับ ส่วน สองตัวล่างเขาอยู่ชุดนี้แล้วพี่น้องนะ นี่แต่ว่าก็บ่ทันได้คิด เขาอยู่ นี่หาหนึ่งตัวนี้พี่น้อง ครับ ก็ตัวนี้ผมก็ได้ลงให้พี่น้องอยู่ หาหนึ่ง มันเข้าก็ ถือว่าเข้าอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าเน้นบ่ถูกคันผู้ใดจัดเบิดก็ สิได้เงินอยู่ครับ มันมีอยู่ เอ่อสิบสองชุดครับสิบสองชุดอ่า ผมก็ว่าเน้นหาให้อยู่ หา ครับผม หา บ่เอาชุดเดียวนี่ครับมันออกจ่อย แทนที่สิเน้นหาแทนที่เอาแถวนี้เบิดเลย ครับบ่เอาชุดเดียวออก ก็คือ ศูนย์ศูนย์ล่ะพี่น้องอันนี้ นี่เห็นบ่สองตัว นี่บ่เอานี่ ศูนย์ศูนย์นี่เห็นบ่ จับได้มัน จับได้ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชุดครับตรงๆนี่ครับ คันเราเอาเบิดกับแปดชุดนะครับเนาะเพราะว่า อืม นี่ครับมันศูนย์เนาะ มันมาวิ่งศูนย์อยู่แล้วครับวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์ครับ คันเราจับกันตัวที่มีเลขศูนย์ก็มีตัวนี้ ตัวนี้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 เนาะครับเนาะห้าชุดเนาะครับเนาะ ห้าชุดหนึ่งสองสามสี่ ห้า นะครับ นี่กันเรา จับวิ่งศูนย์เนาะครับเนาะ เอาไหมเนาะครับงวดนี้เนาะ แปดชุดกับว่าหลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าเน้นบ่ถูก ผมก็เว้าอยู่ว่า เก้าศูนย์ศูนย์บ่งามเนาะพี่น้องผมก็ว่าตัดออกซะนี่เฮาปากกาผมขีด ก็ออกอีหลี บ่ออกตัวตัดซะบ่คิดในใจเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะหลักร้อย ครับคร่าวๆนะครับ หนึ่งคู่ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ เป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยก็รอติดตามมึงนะครับเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิมาคิดหลักสิบหลักหน่วยให้พี่น้อง กับก็ตามด้วย ล่างเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ บ่ค่อยมีเวลา บอกเรื่องเวลากันนะ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ